ว่านพระยาเศวตหรือว่าว่านพญาปันจเวกนะคะ นานาสามหกห้า Day สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปชมสรรพคุณของว่านตัวนี้กันนะคะ ว่านพระยาเศวตนะคะ เขาเป็นพืชล้มลุกค่ะ ที่มีลำต้นอยู่ใต้ดิน แล้วก็ยังมีก้านใบสีเขียวเนี่ยโผล่ขึ้นมาเหนือดินด้วยนะคะ โดยเมื่อโตเต็มที่แล้วเนี่ยจะสูงประมาณได้แค่ สิบ เซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะ เป็นพืชที่มีหัวฝังอยู่ใต้ดินนะคะ หัวของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นทรงกลมค่ะ ใบก็จะมีลักษณะคล้ายกับรูปหัวใจนั่นเอง ส่วนโคนใบนะคะก็โค้งมนค่ะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยช่วงปลายใบก็จะเรียวแหลมด้วยนะคะ ใบของเขานะคะจะมีสีเขียว เห็นไหมคะว่าเขาจะแต้มด้วยสี แล้วก็ลวดลายที่เป็นรอยด่าง นั่นก็คือรอยด่างสีขาวนั่นเองค่ะ กระจายอยู่ทั่วทั้งใบเลยนะคะ เขามีดอกด้วยนะคะ ดอกเนี่ยมักจะมีลักษณะเป็นช่อค่ะ แล้วดอกนะคะก็จะออกตามซอกใบ แล้วก็จะมีสีขาวขนาดเล็กนะคะ ว่านพระยาเศวตนะ เป็นพืชที่เจริญเติบโตค่อนข้างช้าค่ะ ถ้าหากว่าปลูกแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีการเจริญเติบโตหรือว่าการเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเขาจะมีขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็โตช้านั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูประโยชน์ต่างๆของว่านพระยาเศวตกันบ้างค่ะ ก็จริงๆแล้วเขานิยมปลูกว่านพระยาเศวตนะคะ ลงกระถาง อ่า เพื่อใช้เป็นไม้ประดับ เพื่อโชว์ใบสวยๆนะคะ ส่วนในเรื่องของสรรพคุณทางยาเนี่ย ก็คือว่าช่วยรักษาอาการผดผื่นคัน และก็ใช้รักษาอาการแมลงสัตว์กัดต่อยได้ด้วยนะคะ ว่ากันว่าสามารถใช้แก้พิษงูได้ด้วยค่ะ ซึ่งสามารถทำได้นะ โดยการนำเอาหัวส่วนที่อยู่ใต้ดินนะคะ มาล้างทำความสะอาด แล้วก็นำมาตำผสมกับเหล้าขาวค่ะ แล้วก็คั้นเอาเฉพาะน้ำเนี่ยมาทาบริเวณที่ต้องการ หรือว่าที่มีอาการต่างๆนะคะ ก็จะค่อยๆทุเลาลงค่ะ ในสมัยโบราณนะคะ นิยมปลูกมาก ว่านพระยาเศวตเนี่ยเอาไว้ประดับบ้าน เพื่อช่วยเสริมบารมีแก่ผู้อยู่อาศัยค่ะ โดยมากเนี่ยมักจะพบในบ้านเรือนของบรรดาข้าราชการขุนนางนะคะ ที่มียศยศใหญ่นั่นเองค่ะ เป็นเทรนอะ แล้วก็เป็นเหมือนค่านิยมของคนในสมัยก่อนนะคะ พบว่าค่านิยมเนี้ยเกิดขึ้นในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ แล้วก็คงจะเหมือนกับเทรนการปลูกต้นไม้ในปัจจุบันนะคะ พวกแบบพันไม้ด่างในปัจจุบันเนี่ยค่ะ ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากเนี่ยนะคะ ซึ่งไม้ใบด่างเนี่ยบางสายพันธุ์เนี่ยจะมีราคาสูงถึงเจ็ดหลักเลยทีเดียวนะคะ ในบรรดาผู้ที่จะจับจองมาเป็นเจ้าของได้เนี่ยก็ต้องเป็นผู้ที่มีฐานะนะ อย่างเช่นว่านพระยาเศวตเมื่อสมัยก่อนนั่นเองค่ะ จึงจัดว่าเป็นไม้ประดับบ้านคนรวยที่นิยมอย่างมากในยุคนั้นเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการดูแลรักษาว่านพระยาเศวตกันบ้างค่ะ เรื่องของดินนะคะ เป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบดินที่มีความร่วนซุย หรือว่าเป็นดินร่วนปนทรายค่ะ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในด้านของวัตถุอินทรีย์นะคะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ส่วนน้ำชื่นชอบน้ำในระดับปานกลางนะคะ ควรรดน้ำวันละหนึ่งครั้ง หรือว่า หนึ่งถึงสอง วันต่อครั้งก็ได้ค่ะ ในเรื่องของแสงแดด ว่านพระยาเศวตนะคะ เป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบแสงแดดจัดมากนะ ควรจะหาตำแหน่งที่ปลูกบริเวณที่แดดเนี่ยสามารถส่องถึงได้รำไรนะคะ การปลูกไว้ภายนอกบริเวณตัวบ้านเนี่ยแนะนำให้ปลูกไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่จะดีค่ะ ที่สามารถแผ่กิ่งก้านสาขาเนี่ยบังแดดให้กับเขาได้ค่ะ ข้อสังเกตนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาโดนแดดแรงเกินไปค่ะ ใบของเขาจะมีขอบเหลืองนะคะ ให้ย้ายเนาะ อันดับแรกเลยก็คือย้ายที่วางนะคะ ให้อยู่ในร่มเท่านั้นเองค่ะ ในเรื่องของปุ๋ยนะ ในการใช้ปุ๋ยบำรุงดินเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งประเภทปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยเคมี สูตรต่างๆเลยนะคะ การขยายพันธุ์ก็นิยมขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อค่ะ ปัจจุบันนะคะก็มีความเชื่อกันว่าว่านพระยาเศวตนะคะ จัดเป็นไม้มงคลที่นิยมนำไปปลูกเป็นไม้ประดับสวนค่ะ โดยเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปนั่นเอง ซึ่งราคาตามท้องตลาดก็จะมีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครชื่นชอบเนี่ยไม้มงคลใบสวยๆแบบนี้ ก็สามารถลองซื้อมาปลูกกันได้นะคะ สำหรับว่านพระยาเศวตค่ะ